แม่เพ็ญก็มาจากเมืองไทย เป็นคนไทยมาอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศ รักเมืองไทย 100% สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นแม่เพ็ญก็ขออภัยด้วยนะคะว่าแม่เพ็ญน่ะ ไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปตอบคลิปเลย ปกตินี้แม่เพ็ญก็จะเข้าไปตอบคลิปทุกคลิปเลยนะคะ ทุกคอมเมนต์ทุกคนด้วยค่ะ แต่ครั้งนี้แม่เพ็ญไม่ได้ทำคลิปส่งนานเลย เกือบเป็นอาทิตย์เลยค่ะ นานเงียบไปหมดเลย แต่ก็จะมีไลฟ์สดวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะ ช่องนี้ แล้วก็ช่องเมียฝรั่งต่างแดนแม่เพ็ญก็จะเต้นออกกำลังกาย ทุกช่องในนี้ไม่มีคลิปออกเลย ไม่มีการบ้านส่งพี่ยูเลยอะ่ะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้ไลฟ์สด ไม่ได้คุยกับเพื่อนๆ รู้สึกว่าคิดถึงมากเลย แต่ทีนี้แม่เพ็ญอาจจะไม่มาคุยถึงเรื่องนี้แล้วค่ะ เพียงแต่ว่ามาทักทายว่าทำไมแม่เพ็ญตอบสายหรือว่ายังไม่ตอบแม่เพ็ญขออภัยมากๆเลยนะคะ มันก็มีบ้างปกตินี้ตอบ ยังไงก็ต้องตอบ จะช้าจะไวก็ต้องตอบค่ะ แต่เดี๋ยวแม่เพ็ญก็จะย้อนหลังเข้าไปตอบนะคะ ก็จะส่งคลิปนี้ออกไปก่อน แล้วแม่เพ็ญก็จะทยอย ตอบเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ตึกถล่มนะคะ ตั้งแต่แผ่นดินไหวจากเมียมาและเมืองไทยได้ผลกระทบ อย่างรุนแรงอย่างที่เห็นนะคะ ทีนี้ข่าวมันเยอะมาก ช่องไหนช่องไหนมันก็มีแต่ข่าวนี้ แม้กระทั่งช่องแม่เพ็ญเองนะคะ คุณลุงก็พูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็ป้าญาติโยมเขาก็โทรมาถามแม่เพ็ญนะคะ แล้วก็ส่งข้อความมาถามว่าเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นห่วงคนนอร์เวย์เนี่ยค่ะ เขาเห็นว่าแม่เพ็ญเนี่ยเป็นคนไทย เขาก็มาถามว่าแม่เพ็ญมีญาติอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าอยู่ตึก หรือว่ามีเพื่อน หรือว่ามีใครที่รู้จักไหมที่อยู่ในเหตุการณ์นี้แม่เพ็ญก็ตอบไปค่ะ เมื่อคืนนี้ดึกๆก็ยังมีเพื่อนส่งข้อความเข้ามาถามเลยค่ะ ในทำนองเดียวกันว่าเป็นยังไง แล้วก็ได้ตอบเข้าไปแล้วว่าไม่มีใครไม่รู้จักใครที่อยู่ในครอบครัวนะคะ แต่แม่เพ็ญน่ะรู้จักเพื่อนอยู่ที่เมืองไทยเขาอยู่ที่กรุงเทพอะค่ะเขาก็มีครอบครัวเนาะเขาบอกว่าเขาวิ่ง วิ่งแบบกลัวกลัวว่าจะเอาชีวิตไม่รอดนะคะ คือวิ่งเอาตัวรอด กลัวว่าตึกจะถล่ม เขาก็อธิบาย เพราะเขากลัวมาก แต่แม่เพ็ญก็เข้าใจเลยว่ามันน่ากลัว ตามที่แม่เพ็ญดูข่าวมันน่ากลัวมากๆเลย และแม่เพ็ญก็บอกเพื่อนๆที่นอร์เวย์เนี่ยค่ะ ที่เขาถามมาบอกว่าไม่รู้จักใครในครอบครัว แต่ไม่ได้บอกว่ารู้จักเพื่อนคนไทย รู้จักเพื่อนคนไทยแม่เพ็ญก็มาพูดกับเพื่อนนี่แหละค่ะ เขาก็มาเล่าให้ฟังนั่นแหละว่า วิ่งเอาชีวิตแทบไม่รอด คือ กลัวว่าชีวิตไม่รอดว่างั้นเถอะ กลัวตึกจะถล่มแล้วตึกที่มันถล่มนั้นมันอยู่ข้างๆเขานะคะ อยู่ข้างๆเขาไม่ไกลจากตึกเขา แล้วเขาก็ทำงานอยู่ในตึกด้วย และตึกนั้นมันไม่ถล่มแต่มันสั่นไหวอย่างแรงเลย เพื่อนเป็นคนไทย ที่ไปเจอกันเมื่อคราวที่แล้วที่แม่เพ็ญไปไทยเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยค่ะ ครอบครัวของแม่เพ็ญน่ะ อยู่ที่ต่างจังหวัดหมดเลย แต่ก็เสียใจกับคนที่เสียชีวิต แล้วก็เสียใจกับครอบครัวคนที่เสียชีวิตนะคะแม่เพ็ญไม่ได้ไปวัดยังนึกถึงอยู่เลย เนี่ยก็ผ่านไปหลายวันแล้ว ตั้งแต่วันที่ 28 นะคะ 28 29 30 31โอ้4วันเลยค่ะแม่เพ็ญจะไปวัดเฉพาะวันศุกร์แต่พอกลับมาถึงได้ยินข่าวนะคะ เพราะว่าเช้ามาเนี่ย ตื่นแต่เช้า ไม่ได้เปิด YouTube ไม่ได้เปิดโทรศัพท์อะไรเลย คือไม่ได้เข้าไปใน YouTube นะคะ ตื่นเช้ามาก็ทำกับข้าวไปถวายเพลตอนเช้า พอกลับมาถึงบ้าน คุณลุงถึงได้ถามว่าเธอได้ยินข่าวที่เมืองไทยไหมแม่เพ็ญถามว่าข่าวอะไร บอกข่าวตึกถล่มแผ่นดินไหวแม่เพ็ญถึงได้รู้ อ้าวเหรอแผ่นดินไหวที่เมืองไทยเหรอ แกก็เลยตอบว่าแผ่นดินไหวที่เมียนมาแต่ว่ามันกระทบถึงเมืองไทยถึงกับตึกถล่มแม่เพ็ญก็รีบเข้าไปดูเลยค่ะ พอเข้าไปดูก็ดูข่าว ดูข่าวก็ติดตามข่าว แต่ว่าแม่เพ็ญไม่ใช่นักวิจัยเนาะดูอย่างเดียวไม่ได้วิจัยอะไร ก็ดูสถานการณ์ค่ะ ดูภาพที่น่าสลดใจมากๆเลยแม่เพ็ญนึกถึงสึนามิเลยค่ะสึนามิที่รุนแรงที่สุด ที่ประเทศไทยครั้งแรกนะคะ ก็คือที่เขาหลัก แล้วครั้งนี้ เป็นภัยธรรมชาติเหมือนกัน แต่แผ่นดินไหว ทั้งสองอย่างนี้ก็แผ่นดินไหว ผลกระทบที่เมืองไทยได้รับจากเมียนมาแรงมาก 7.7 แต่ทีนี้ข่าวก็ออกมาวันนั้นนะคะ วันศุกร์เขาบอกว่า 8.2 ความรุนแรงของแผ่นดินไหวอะ นี่ขนาดไม่ใช่โดยตรงนะคะ ตึกทนทานมากเลย ตึกที่ไม่ทนทานก็คือตึกสร้างใหม่ แล้วแม่เพ็ญก็เข้าไปดูข่าวอยู่ว่าเขากำลังวิจัยในเรื่องเหล็กมีคุณภาพ หรือว่าไปซื้อของที่มันถูกไม่มีคุณภาพเพื่อประหยัดตังค์ แต่ไม่เป็นไม่วิจัยแต่เพียงแต่ว่า ติดตามข่าวอยู่ แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย แล้วคำอวยพร เกือบทุกช่องนะคะ ให้ทุกคนปลอดภัย แต่เขาตายไปแล้วเขาเสียชีวิตไปแล้ว และบางคนก็ เจอศพแล้ว บางคนก็ยังไม่เจอแม่เพ็ญก็ออกมา ให้ความคิดเห็นแล้วก็มาอวยพรนะคะ ขอให้ทุกคนจงปลอดภัย ให้กำลังใจคนที่มีชีวิตอยู่ ที่เสียครอบครัวเข้าไปค่ะ นึกถึงสึนามิ สึนามิก็เกิดไปแล้ว ทีนี้ก็แผ่นดินไหว อย่างรุนแรงก็เกิดไปแล้ว ให้ดวงจิตวิญญาณจงมีความสุข ไปเกิดในภพภูมิที่ดีแม่เพ็ญก็ส่งกำลังใจ ไปเท่าที่ทำได้ขอแสดงความเสียใจกับทุกคนด้วยนะคะ ทั้งที่ผู้เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็ผู้ที่มีชีวิตอยู่ที่ เสียคนในครอบครัวและเสียคนที่รักไป แม่เพ็ญก็คงจะมา ให้พร แล้วก็ให้ความคิดเห็นแค่นี้ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าอย่างน้อย แม่เพ็ญก็มาจากเมืองไทย เป็นคนไทยมาอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศ แล้วก็ยังเป็นคนไทยอยู่ รักเมืองไทย 100% ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงสุขกายสุขใจนะคะ สมความมุ่งมั่นปรารถนา สวัสดีค่ะทุกคน สุขกายสุขใจนะคะ ขอให้มีความสุขสวัสดี บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะ